เอ็มบุงกาดูกา นา หาตาดูยา หาตาดูยา ไว้แต่หน้าปุกคนคนดีดูดูดู กากากา เอ็มบุงกาดูกาตุงกา ฮะ แม่อุ้มน้อยน้อยน้อย
ไม่อุ้มเดี๋ยวหมาป่ามาหมาป่ากัดขาเด็กน้อย
ไม่กัด
เดี๋ยวแม่นั่งรอตรงนี้เด้อ
เราตัวนี้
อืม
หนูอยากกิน
ร้องเพลง
บาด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 า ยูฮาดูลาเนเน เน เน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 จาเจเดเนเนเน ยูตามามาตาตาเรยูนานานา นานานา นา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  ตัวแล้ว
อ่ะอีก
อุ้ย
ท่องกอไก่ให้ฟังหน่อย
อืม ได้ กินเร็วได้ จะดูเจ้า จะตัวได้อ่ะ เออ แค่ตัวเลย ว่า อยากไป อย่าไปดูแม่มุม
แมงมุมอยู่ไหน
อย่าไปดูแม่มุม
นี่นี่นี่ผึ้งนี่เห็นผึ้งไหมนี่มันจะฆ่ามันนี่มันจะกัดนี่ นี่ นี่
เนี่ย
อย่าไปจับกัดมือ
ไงพึ่ง
ตายแล้ว
อย่าพึ่ง
ไปหาทำไมผึ้ง
หนูอยากลง ลง ลง
<laughs> อะไรตอม
ลง ลง
น้องบีมทำยังไง
ตา อินเต ยากิวิยัง
นาน
ตาหน่อย ยากายาว
ทำยังไงก่อน
ยาว ยับ
ขอบคุณครับใคร
ยาดุนตาดุนแม่ กาตะเวย อยู่ ยาวไม่ยัง อันไม่ยาวหน่อย ยังอยู่นี้ แม่ ไม่รู้เรื่องหรอน้อยยาวไม่ยัง ตา จริง ไม่ยัง อย่าทำไมอย่าด่า เอ้ย สุดเด้ ไม่จังไม่ยากหน่อย เอาไปยัง ยา เดือดตา เออ เออก็เกิด เราน้ำมูลาไหน น้ำมูลา